ดูความหมอกความหมอก อากาศดีมากวันนี้ โอ้ดูดีข้างบน
ฟิลหมอกใด
feel หมอกแบบ
เวลาฝนตกแล้วก็ควันออกมาจากที่ดินเลย
ดีมาก ใช่ เห็นไหม
ที่
ควันหมอกควันหมอกขึ้นมาจากดินใช่ไหมเวลาฝนตกเห็นไหม
มืด
นี่แหละเรามาเจอแบบนี้แล้วก็คือแบบ คุ้ม หมอกดีจุงฮะ
ๆไม่เห็นเลยฝั่งนู้น
<laughs> มาทีหลังเห็นไหมหมอกปิด เรื่องซึ่งเรามาก่อนไม่นานอ่ะเนาะ
นิดเดียวพี่เป้มาถึงปุ๊บ
เออนิดเดียว
มืด
หมอกปิดน้ำตกมองไม่เห็น โอ้ยดีจัง โอ้ย นี่แหละที่อยากเจอ
เหรอ
อยากเจอหมอก
บางสักนิดก็ยังดีให้เห็นต้นไม้บ้าง มืดขนาดนี้
<laughs>
จะขึ้นไปทำไม
มืดเลยจ้า มันเหมือนเราได้ฟอกปอด กับกรุงเทพแล้วมีแต่ควันนะจ๊ะ ไม่ใช่หมอก
นี่เองขึ้นไหวมั้ง เนาะ
เนาะ
อุ้ยตอนนี้เราอยู่ ลอยอยู่ในอากาศ
ไม่เป็นไร
ถ่ายรูปกันอยู่เหรอ
เราไปถ่ายข้างหน้ารอ
เนี่ยเราขึ้นในก้อนเมฆกันเลยตอนเนี้ย
เผื่อเขามาถึงมันเปิดอีกรอบ
ระวังหน่อยนะ
อู้ ปีนป่ายแล้วค่ะตอนนี้
เดินก็ระวังหน่อยนะถ้าก้อนหินมันมีเยอะเดี๋ยวมันต่ำ พอเข้านี่ก็เดี๋ยวมันเจ็บแล้วมันเดินไม่ไหวนะ
เดี๋ยวมี โอเค
ต้องระวังด้วย
จะเดินให้ระมัดระวังค่ะ อู้สวยมาก หมอกหมอกหมอก นี่
นะครับ
โอเค ฮึบ
โอเค
เราไปชมความงามธรรมชาติแล้วก็ต้องชมเดินดูทางด้วยนะ ถ้าเธอเหนื่อยล้า จงเดินเข้าป่า
โอเคร้องเพลงได้ด้วย
<laughs> ลองได้เท่านี้ <laughs> ถ้าเหนื่อยก็ต้องเดินเข้าป่านะเพลงเนี้ย
ขอเข้าป่าทางลาด
<laughs> ดูจากเสียงลมหายใจแล้วก็คือแบบ ดูจากเสียงลมหายใจคือไม่เหนื่อยเลย เหนื่อย
รอ
เหนื่อยมาก
จังถ้าเขามาถึงแล้ว เขา ยังไง
โอ้ยเหลือแค่นี้ อันนี้12,000แล้วขึ้นตรงนู้น30,000
เดี๋ยวเนี่ย
อุ้ยมีแดดแล้ว
ยังไหม
โอ้ my god
เรารอเดียว30,000เจอรอบ
โอ้โหสวยมาก
ไม่เห็นว่ะ ได้ไหมเดาใหม่ได้ไหมนุ่มก็ถือ
ตรงนี้อาจจะมองไม่เห็น มองไม่เห็นอันนี้เท่าไหร่ มันตกแต่รู้
คูณ5เลย
แต่เสียใจ
ดูด้วยตาสวยกว่าจริงๆครับ
ใช่ใช่ใช่ ไม่อยากมาแล้ว
ไปไม่ถึง30,000ไปไหน
ถือกล้องให้หน่อยสิ
ชี้